วัสดีค่ะ คินฐิติค่ะ วันนี้คินฐิติจะพามาชมเป็นตลับทองใส่หลวงปู่ทวดเตารีดเล็กนะคะ งานร้านเท้งปกเกล้านะคะ ตอกทอจุดปกเกล้าตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะเป็นแบบหน้าโอไม่ยกซุ้มนะคะ แล้วก็เป็นตลับทองมือสองไม่มีค่าแรงค่าซีนะคะ แต่ว่าสภาพเนี่ยสวยมากนะคะ สภาพใหม่เหมือนใหม่เลยนะคะ ด้านข้างก็ปิดสนิทดีนะคะ แบบใบนี้เป็นแบบปิดหลังนะคะพี่เจ้าของเดิมเนี่ยใส่หลวงปู่ทวดเตารีดเล็กมานะคะ พี่เขาใส่แบบรองยางขึ้นหน้าพลาสติกมานะคะ ชึบ ก็วิธีการใส่แบบรองยางขึ้นหน้าพลาสติกก็เหมาะกับพี่ๆที่อยากจะเวลาที่แกะออกมาส่องนะคะ จะได้แกะง่าย ๆนะคะ ส่องได้ชัดเจนนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ สวยงาม ด้านบนหูต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ ส่วนด้านล่างบานพับต่างๆ ไม่มีฉีกขาดใดๆนะคะ แล้วก็การแกะลายด้านหลัง สวยตามฉบับเท้งปกเกล้านะคะ ก็นี่เลย โอเค ชึบ ที่ร้านก็มีตลับทองเท้งปกเกล้าหลายใบเลยนะคะ หลายทรงนะคะ หลายแบบนะคะ พี่ๆตามหาสำหรับใส่พระรุ่นไหนอยู่นะคะ ก็สอบถามมาได้นะคะ นี่เลย ชึบ ใบนี้นะคะ น้ำหนักเขาอยู่ที่ 19.59 กรัมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคินวัดขนาด เดี๋ยวเปิดด้านในวัดขนาดกันดีกว่า เผื่อว่า adapt ใส่กับพระรุ่นอื่นๆได้นะคะ โอ้ น้องแน่นหนาอยู่นะเนี่ย ขนาดความกว้างนะคะ ขนาดความกว้างของตลับที่ฐานด้านในนะคะ อยู่ที่ 1.85 เซนนะคะ แล้วก็สูงนะคะอยู่ที่ 3.3 เซน 3.35 เซนนะคะ แล้วก็ปิดนี่ ขนาดความกว้างที่หน้าจอนะคะ ตรงที่ฐานนะคะ จะอยู่ที่ 1.6 เซนนะคะ แล้วก็สูงนะคะ ของหน้าจออยู่ที่ 3 เซนนะคะ น้ำหนัก 19.59 กรัมนะคะ ก็ใส่เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดเล็กได้นะคะ หรือจะเป็นพระรุ่นอื่นๆ ก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียง ก็พี่ๆท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง LINE @TK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลย เผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำ คินฐิติก็ยินดีรับเช่า วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ